ณงานเลี้ยงสัมมนาที่ถูกจัดขึ้นบนชั้นสี่ของโรงแรมแห่งหนึ่งแถวๆหาดพัทยาเหนือ เวลาตอนนี้ก็เกือบห้าทุ่ม แก้วซึ่งเป็นหนึ่งในแขกของงาน ได้มาเข้าห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังห้องจัดเลี้ยง ขณะที่เธอกำลังทำธุระอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนว่ามีใครสักคนหนึ่ง ได้เดินเข้ามาในห้องน้ำตามเธอมา แล้วเสียงนั้น มันก็เหมือนกับว่าได้เดินเข้ามาห้องข้างๆที่เธอเข้าอยู่ ตอนแรกเธอไม่คิดอะไรคิดว่าคงเป็นเพื่อนแขกในงานด้วยกัน ทันทีที่ห้องข้างๆได้เข้ามา ก็มีเสียงของอะไรสักอย่างได้กระแทกผนังห้องน้ำดังตุบ จนทำให้ผนังห้องน้ำนั้นสั่นไปมาอย่างแรงจากการกระแทก แก้วที่กำลังทำธุระเสร็จแล้วกำลังจะออกจากห้องน้ำพอดี ได้สะดุ้งตกใจ เพราะคิดว่าห้องข้างๆนั้นอาจจะเป็นลม ลื่นล้มจนกระแทกพื้น ถ้าล้มแรงขนาดนั้นอาจจะบาดเจ็บได้แน่นอน เธอจึงรีบออกจากห้องน้ำเพื่อที่จะมาเคาะเรียกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ห้องข้างๆนั้น ประตูได้ถูกเปิดอยู่ และไม่มีใครอยู่ในนั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่ใครคนนั้นจะวิ่งออกไปได้เร็วเพียงแค่ชั่วพริบตา เธอได้ใจหายวาบหล่นไปที่ตาตุ่มพร้อมกับสอดส่องสายตาไปทั่วทุกๆห้องในนี้ แต่สิ่งที่พบเจอ คือความว่างเปล่า ในนี้ มีเธออยู่แค่คนเดียวที่ยืนอยู่หน้ากระจก ขณะที่เธอกำลังงุนงงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ พร้อมกับกำลังจะวิ่งออกไปจากห้องน้ำ ทันใดนั้น สายตาของเธอ ก็เหลือบไปเห็นเงาของหัวใครสักคนหนึ่งผ่านกระจก ลักษณะคล้ายๆกับยืนโผล่พ้นผนังห้องน้ำขึ้นมา มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้ดูแล้วในห้องนั้นไม่มีใคร เธอจ้องเขม็งอยู่อย่างนั้น ความจริงเธอควรที่จะรีบวิ่งออกไปจากห้องน้ำนี้ได้แล้วแต่เธอกลับก้าวขาไม่ออกขณะที่หัวของใครสักคนหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มชัดขึ้น ว่าเป็นหัวของผู้หญิง ที่มีลักษณะผมยาวปิดหน้าปิดตา กระเซาะกระเซิง ค่อยๆโผล่พ้นขอบของผนังห้องน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆและร่างนั้น ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา พร้อมกับหันหน้ามาที่แก้ว ที่ยืนตัวสั่นอยู่ที่หน้ากระจก และตอนนี้เธอเห็นมันชัดมากว่าคนคนนั้น เป็นเด็กหญิงสาวฝรั่งคนหนึ่งที่หน้าตาขาวซีดไม่มีแววตาแต่หน้าตาเลอะเทอะไปด้วยคราบสีดำเต็มไปหมด เด็กหญิงฝรั่งคนนั้นค่อยๆปีนผนังห้องน้ำขึ้นมา พร้อมกับทำท่าปีนป่ายเข้ามาหาที่แก้ว ตอนนี้เธอต้องทำอะไรก็ได้สักอย่างให้ตัวเองหลุดจากอาการตัวแข็งทื่อนี้ เธอได้กรีดร้องออกมาสุดเสียงเสียงร้องของเธอนั้นดังมากโวยวายเหมือนอย่างกับคนบ้า ตอนนี้เธอเริ่มขยับขาของตัวเองได้แล้วและเธอกำลังจะวิ่งออกไปจากที่นี่แต่ยังไม่ทันได้ก้าวพ้นขอบประตูห้องน้ำดี ร่างของเด็กหญิงฝรั่งนั้นอยู่ดีๆก็โผล่พรวดพลาดมาจากไหนไม่รู้เข้ามาขวางเธอที่หน้าประตูห้องน้ำจนแก้วแทบจะวิ่งชน ตอนนี้ไม่ต้องสาธยายอะไรแล้วแก้วกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจกลัวสุดชีวิตล้มนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ที่พื้นพร้อมกับใช้เท้าดันตัวเองให้ถอยหลังไปเรื่อยๆจนชิดผนังห้องน้ำตอนนี้ด้วยเสียงเอะอะโวยวายของเธอทำให้แขกในงานบางส่วนได้เข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆของเธอบางคนเห็นแบบนั้นก็โดยรีบเข้ามาดูว่าเธอเป็นอะไรแต่ในนี้คือห้องน้ำหญิงแก้วที่เรี่ยวแรงเยอะมากจากอาการที่กลัวจนสติหลุดเธอกรีดร้องโวยวายไม่หยุดและดิ้นพล่านพล่านไปมา จนเพื่อนสองสามคนได้เข้ามาจับตัวของเธอไว้ก็เอาเธอไม่อยู่ เธอได้วิ่งออกไปที่ด้านหน้าเวทีด้วยการโวยวายจนทำให้แขกในงานทั้งหมดแตกตื่นและชุลมุนเธอได้วิ่งอาละวาดไปมาในงานจากโต๊ะนั้นไปโต๊ะนี้จนมีเพื่อนของเธอได้ตะโกนบอกมาว่าใครก็ได้ช่วยจับเธอไว้หน่อยเธอโดนผีหลอกจนอีกแค่เสี้ยววินาทีก่อนที่เธอจะเปิดหน้าต่างห้องจัดเลี้ยงนั้นแล้วกระโดดออกไป ชายหนุ่มในงานร่วม ห้าถึงหก คนได้จับร่างของเธอเอาไว้ทันพอดีก่อนที่เธอจะตกลงไปยังพื้นเบื้องล่าง เรื่องราวสุดหลอนและสุดระทึกนี้ ทางห้องสิงสู่ขอใช้ชื่อตอนว่าเดรัจฉาน มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยา เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำหรับใครที่ได้ติดตามห้องสิงสู่ใน อี พี ที่สามสิบ ตอนฝากหลานไว้กับผี เรื่องนี้ คือจุดเริ่มต้นของความหลอนและความสูญเสียทั้งหมด เราขอใช้นามสมมติผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องนี้ให้เราฟัง ว่าชื่อคุณพัฒน์ ผู้ที่คลุกคลีอยู่กับโรงแรมแห่งนี้ และทราบประวัติที่มาที่ไปได้เป็นอย่างดี ในช่วงนั้นเรื่องราวความเฮี้ยนและความหลอนของห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมนี้ไม่ได้ถูกพูดถึงแค่ในวงแคบๆแต่มันได้แพร่สะพัดกันไปปากต่อปาก จากแขกเหรื่อของโรงแรมที่ได้เข้าพักและก็พบเจอเรื่องราวแปลกๆมากมายนั่นเอง พัดทำงานเป็นช่างไฟฟ้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ที่ส่วนใหญ่จะรับงานซ่อมแซมปรับปรุงติดตั้งระบบไฟของโรงแรมในโซนพัทยา และคืนนี้ พัดก็ต้องเข้าไปทำงานและปรับปรุงระบบไฟ ในโรงแรมดังกล่าว โดยความที่ช่วงนี้ ในโรงแรมจะมีงานสัมมนาทุกวัน ทั้งตอนเช้าและบ่าย พอเย็นก็เป็นงานเลี้ยงแทบจะไม่ได้พักเครื่องและพักระบบเลย พัดได้เข้ามาดูเบื้องต้นแล้วเมื่อตอนกลางวันและเจอปัญหาแต่การแก้ มันต้องปิดระบบทั้งหมดของทั้งชั้น นั่นคือถ้ามันจะทำตอนกลางวันขณะที่ลูกค้าใช้บริการอยู่มันไม่ได้แน่นอน เพราะงั้น ก็ต้องมาทำตอนที่ไม่มีการใช้งานนั่นก็คือตอนนี้ที่งานเลี้ยงเพิ่งแล้วเสร็จนั่นคือเวลาเที่ยงคืน พัดได้เดินทางมาถึงพร้อมกับแอดซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน และมีจักรซึ่งเป็นช่างประจำของโรงแรมนี้ ได้เข้ามาร่วมทีมในการรื้อระบบในครั้งนี้ด้วย และแน่นอน เสียงลือเสียงเล่าอ้างเกี่ยวกับความเฮี้ยนและความหลอนของห้องจัดเลี้ยงแห่งนี้ทั้งสามคนรู้ดี แต่ด้วยความที่แต่ละคนไม่ได้กลัวผีมากมาย แล้วก็คิดว่ามาทำงานไม่ได้มาลบหลู่หรือรบกวนอะไร ต่างคนต่างอยู่ก็น่าจะไม่มีปัญหา แต่เอาเข้าจริง ด้วยความที่ไม่กลัวผีของแต่ละคน เมื่อมาอยู่ในสถานที่จริงในเวลาที่เป็นใจแบบนี้ ต่อให้เป็นคนที่ไม่กลัวขนาดไหนมันก็มีอาการเสียวสันหลังได้เหมือนกันแหละ ไฟฉุกเฉินสามดวง ได้ถูกเปิดขึ้น และถูกวางไว้ที่พื้นห้องในแต่ละจุดภายในห้องประชุมตามมุมห้อง ทำให้ห้องประชุมที่กว้างขวางแห่งนี้ พอมีแสงสว่างขึ้นมาได้บ้าง หลังจากที่พัด ได้ไปลงเบรกเกอร์ตัวใหญ่ที่อยู่ในห้องโสตเป็นที่เรียบร้อย งานที่ต้องทำส่วนใหญ่ จะอยู่ที่หน้าเวที ทั้งสามคนทำงานไปและก็คุยเล่นกันสนุกแซวกันไปเรื่อยเพื่อไม่ให้บรรยากาศมาดูอึมครึมมากนัก ตอนนี้ พัดได้รื้อระบบอยู่ในห้องโสตที่อยู่ด้านข้างเวที ส่วนแอดกับจักรก็กำลังปีนบันไดอยู่ที่หน้าเวทีเพื่อต่อสายไฟเมนอยู่ ทันใดนั้น ทั้งสามคนก็รู้สึกขึ้นมาพร้อมกัน ว่ามันเหมือนมีเงาเงาหนึ่งได้วิ่งตัดผ่านไฟฉุกเฉินที่เปิดไว้ มันเป็นการวิ่งตัดที่เร็วมาก จนพัดได้ออกมาจากห้องโสตและมองไปที่ทั้งสองคนที่อยู่บนเวที ทั้งสามคนมองหน้ากัน แล้วก็มีแต่ความเงียบ แต่ละคนก็พยายามปล่อยเลยตามเลยไม่พูดไม่ถามไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้อีก แยกย้ายทำงานของตัวเองกันต่อ แต่ก็ไม่วาย ไม่นานนัก เงานั้น ก็ได้วิ่งตัดผ่านไฟฉุกเฉินนั้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มีแค่เงา แต่มันมีเสียงด้วย มันเป็นเสียงวิ่งจากมุมห้องฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง พัดรีบออกจากห้องโสตนั้นอีกครั้ง แต่ทั้งแอดและจักรเองก็ยังอยู่บนเวทียังไม่ได้ลงมา พัดรีบวิ่งขึ้นไปหาทั้งคู่แล้วก็ถามว่า ใครมาวิ่งในนี้พร้อมกับสาดไฟฉายไปทั่วห้อง ก็ไม่มีใครในห้องนี้ มีแค่พวกเขาสามคน พวกเขายืนเกาะกลุ่มกัน เวลาผ่านไปพักใหญ่ ความกลัวและความหวาดระแวงก็เริ่มคลายลงไปได้บ้าง แต่ละคนคิดว่าเสียงที่วิ่งนั้นอาจจะเป็นเสียงของแขกที่ขึ้นมาแฮงเอาท์ที่สระว่ายน้ำข้างห้องนี้ก็ได้ ส่วนเงานั้นอาจจะเป็นแมวหนูแมลงหรืออะไรก็ได้ มันสามารถเป็นไปได้หมด แต่ละคนแยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยมาจะถึงตีหนึ่งครึ่ง และตอนนี้มันก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ละคนตั้งใจที่จะไม่พักมือเพื่อคลายความเมื่อยล้าเพราะอยากเร่งให้มันเสร็จแบบเร็วที่สุดอีกอย่างแต่ละคนก็อยากออกไปจากที่นี่ในเวลาแบบนี้ซะเต็มประดาแล้ว แต่ทันใดนั้น เสียงร้องที่โหยหวนและแผ่วเบา ได้ดังก้องออกมาจากทางด้านหลังห้องที่เป็นฝั่งริมหน้าต่าง ทำให้บรรยากาศก่อนหน้าที่เป็นการพูดคุยเล่นสนุกสนาน กลายเป็นความเงียบฉับพลัน ความวังเวง เย็นเฉียบได้เข้ามาปกคลุมในห้องนี้โดยทันที หนุ่มช่างทั้งสามคนหยุดการเคลื่อนไหวพร้อมใจกันค่อยๆเดินมาเกาะกลุ่มกัน หันไปที่ต้นเสียงนั้น ทุกคนเริ่มมือไม้สั่น แสงของไฟฉาย ค่อยๆสาดออกไปแบบสั่นๆตามท่าทางของมือที่จับ ถึงแม้ในห้องนั้นจะเย็นเฉียบแต่ทุกคนตอนนี้เหงื่อท่วมตัว และเริ่มมือสั่นปากสั่น เมื่อแสงของไฟฉายได้ส่องออกไปที่มุมห้องด้านขวาและปรากฏภาพของหญิงสาวคนหนึ่งได้นั่งซุกหน้าตัวขดกอดเข่าอยู่ที่มุมห้อง ผมเผ้ารุงรัง ปกคลุมไว้มิดชิดทั้งเนื้อทั้งตัว ทั้งสามคนตอนนี้ช็อกมากเพราะไม่คิดว่าเรื่องราวที่ได้เล่าขานมามากมาย จะได้เจอกับตัวแบบจังๆแต่ละคนคิดไม่ออกทำอะไรไม่ถูกว่าจะยังไงต่อดี ขณะที่เงาของหญิงสาวตัวเล็กๆที่อยู่ไกลๆนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าที่ซบอยู่บนเข่าของตัวเองนั้นขึ้นมา ทั้งสามคน ยืนตัวแข็งทื่อ ใจเริ่มเต้นแรงขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้หญิงสาวนั้นได้สบตากับทั้งสามคนเป็นที่เรียบร้อย แววตาที่ว่างเปล่าของเธอเริ่มแข็งกร้าวขึ้นมาเรื่อยๆจากแววตาที่ว่างเปล่า ก็เริ่มแดงก่ำ หน้าตาที่ขาวซีดไร้ความรู้สึกก็เริ่มมีเลือดฝาดจนเปลี่ยนเป็นดำคล้ำต่อหน้าต่อตาพวกเขา และตอนนี้จากร่างของหญิงสาวที่นั่งกอดเข่าก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนจ้องเขม็งมาที่พวกเขาทั้งสามและทันใดนั้นร่างของเธอก็ได้วิ่งพรวดพราดตรงเข้ามาที่ทั้งสามคนโดยไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้ทุกคนร้องโวยวายขวัญกระเจิงโดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่จับอยู่ในมือเลยแต่อย่างใดแต่แค่เสี้ยววินาทีก่อนที่ร่างของหญิงสาวนั้นจะวิ่งตรงเข้ามาหาพวกเขา สายไฟเมนหลักด้วยแรงดันสามร้อยหกสิบโวลต์ซึ่งเป็นไฟแรงสูงสามเฟสที่พวกเขาถืออยู่จากการตกใจสุดขีดมันได้เกิดการช็อตกันจากการชุลมุนวุ่นวายนั้นแสงของไฟที่ spark ช็อตกันได้วูบวาบไปทั่วห้องพร้อมๆกับเสียงช็อตกันดังเปรี้ยของไฟแรงสูงกับตัวนำไฟฟ้าอย่างดีของร่างทั้งสามคนแค่ชั่วพริบตาร่างของพัดก็ได้กระเด็นออกไปจากกลุ่มเพื่อนด้วยแรงผลักของไฟส่วนแอดกับจักรมือทั้งสองข้างของเขาทั้งคู่ได้จับกับสายไฟที่เปลือยเปล่าที่ไร้ฉนวนห่อหุ้มตอนนี้ร่างของเขาทั้งคู่ได้ยืนชักกระตุกควันสีขาวเริ่มพวยพุ่งออกมาจากปากและเริ่มซึมออกมาจากทุกๆส่วนของร่างกาย และก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นไหม้ลอยโชยออกมา ไม่นานนัก เหตุการณ์ทุกอย่าง ก็ค่อยๆสงบลง พัดรอดตาย แต่ก็มีส่วนของเอวและมือที่ไหม้เกรียมเวอร์วะ ส่วนจักรกับแอดนั้นก็ค่อยๆหมดลมหายใจ ไปด้วยร่างที่ไหม้เกรียม น่าสลดหดหู่เป็นอย่างมาก หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปร่วมครึ่งปี พัดก็เริ่มมีอาการดีขึ้น และสามารถทำงานได้ เรื่องของคดีเนื่องจากพัดเป็นคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์ที่รอดมาได้ จากการให้ปากคำของเขา ตำรวจจึงสรุปคดีเป็นอุบัติเหตุเพราะมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างคาใจพัดมาตลอด นั่นก็คือ ใครเป็นคนยกเบรกเกอร์เมนขึ้น เพราะมันคือสาเหตุหลักของการสูญเสียในครั้งนี้ และก็มีอีกอย่างที่หลายๆคนสงสัย ว่าผีสาวฝรั่งนั้นเธอเป็นใคร และทำไมจะต้องมาเที่ยวหลอกหลอนจนทำให้เกิดการเจ็บตายอยู่บ่อยครั้งแต่สำหรับพัด เขารู้ดี ว่าเธอเป็นใคร และเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งกลางฤดูร้อนของพัทยา ที่สระว่ายน้ำบนชั้นสี่ของโรงแรม ยังมีแขกฝรั่งอยู่ สี่ถึงห้า คนกำลังเล่นสนุกเพื่อผ่อนคลายกันอยู่ พร้อมๆกับเสียงเพลงที่เปิดคลอในจังหวะที่สนุกสนานจากบาร์ข้างๆบรรยากาศแบบนี้ มันดีมากๆสำหรับ feel พักผ่อน เคที่ คือหนึ่งในแขกที่เข้าพักที่เป็นฝรั่งอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีหน้าตาสะสวยที่กำลังดำผุดดำว่ายในสระเล่นกับพี่สาวอย่างสนุกสนาน ย้อนกลับไปเมื่อสมัยนั้นเด็กหญิงก็คือเด็กหญิงความไร้เดียงสาไม่คิดอะไรใสๆซื่อๆประกอบกับเป็นชาวต่างชาติมันก็เป็นเรื่องปกติมากๆกับการแต่งชุดว่ายน้ำทูพีชแบบนี้ลงสระ ทุกอากัปกิริยาของเคที่ ทั้งที่อยู่ในสระ และการเดินขึ้นเดินลง มันไม่ได้ปกติสำหรับสายตาคู่หนึ่ง ที่คอยจับจ้องมาจากมุมมืด มันคอยชำเลืองเคที่อย่างหื่นกระหายอยู่ตลอดเวลา
Excuse me, where is the other restroom?
เสียงของเคที่ ได้ถามกับพนักงานสระ นั่นคือเจ้าของสายตาคู่นั้นที่ยืนอยู่ข้างห้องระบบของสระ เพราะห้องน้ำของที่นี่ตอนนี้มีคนเข้าเต็ม เขาหยุดคิดเพื่อประมวลผลประหนึ่งวางแผนแค่เสี้ยววินาทีและก็ได้บอกว่า ห้องน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุด คืออยู่ในห้องจัดเลี้ยงตรงนั้น เขาได้บอกพร้อมกับชี้มือไปข้างหน้า เคที่ได้กล่าวขอบคุณแล้วก็รีบวิ่งออกไปอย่างร่าเริง โดยมีชายคนนั้นได้ค่อยๆเดินตามเธอไปติดๆด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนจนจับสังเกตได้ เคที่ได้เข้าไปในห้องจัดเลี้ยงที่ว่างเปล่า แต่มันก็ได้ถูกเปิดไฟเอาไว้อย่างสว่างไสว เธอก็ได้เดินเข้าไปในห้องน้ำตามป้ายบอกทางที่ติดเอาไว้ สักพักพนักงานสระคนนั้น ก็ได้เดินตามเข้ามา แล้วก็ได้ล็อกประตูห้องโถงใหญ่ จากนั้นก็ปิดไฟทั้งหมด และค่อยๆย่องเข้าไปในห้องน้ำ ที่อยู่ด้านหลังเวที จากนั้นไม่นาน ก็มีเสียงกรีดร้องออกมาจากในห้องน้ำ เมื่อพนักงานสระ กำลังจะล่วงละเมิดหญิงสาวฝรั่งคนนั้นอยู่ ด้วยเรี่ยวแรงของผู้ชายที่ร่างกายกำยำไม่มีทางที่หญิงสาวตัวเล็กๆจะสู้หรือขัดขืนได้เลย ถึงแม้ว่าเคที่จะกรีดร้องขอความช่วยเหลือให้สุดเสียงมากขนาดไหนก็ไม่มีใครได้ยินเพราะเสียงเพลงของบาร์ที่ดังอยู่ข้างนอกและภายในห้องจัดเลี้ยงนี้ที่ออกแบบมาให้เก็บเสียงผู้คนภายนอกจึงไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ากำลังมีเหตุการณ์ที่น่าหดหู่ใจกำลังเกิดขึ้นในห้องจัดเลี้ยงแห่งนี้ เคที่ได้พยายามขัดขืนทุกวิถีทาง พร้อมกับกรีดร้องออกมาสุดชีวิตด้วยความหวาดกลัวถึงเธอจะวิ่งหนีและหลุดออกมาจากแรงของชายหนุ่มเดรัจฉานนั้นได้ขนาดไหนสุดท้ายเธอก็ออกไปจากห้องที่มืดมิดนี้ไม่ได้อยู่ดีเธอวิ่งไปวิ่งมาเพื่อที่จะเปิดประตูออกทั้งผลักทั้งกระแทกก็เปิดไม่ได้ร่างของชายกำยำนั้นก็ได้วิ่งตามมาเพื่อฉุดกระชากร่างของเธอไปกระทำชำเราต่ออยู่ดี เคที่ได้ร้องคร่ำครวญออกมาด้วยความตื่นตระหนกและเสียใจ ขณะที่ชายเดรัจฉานนั้นก็กำลังล่วงเกินเธออย่างกับสัตว์นรกอยู่ที่กลางห้อง เธอได้มองไปเห็นแสงสว่างเดียวที่อยู่ในห้อง นั่นคือหน้าต่าง เธอได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มีถีบเข้ากับร่างของมันนั้นเต็มแรงแล้วเธอก็รีบลุกขึ้นอย่างทุลักทุเลแล้วก็วิ่งไปที่หน้าต่างนั้นพร้อมกับใช้มือเลื่อนเปิดหน้าต่างบานใหญ่นั้นออก ขณะที่เธอกำลังจะปีนขึ้นไป ไอ้สัตว์นรกตัวนั้นมันก็ได้รีบวิ่งเข้ามาจับขาของเธอไว้ทันแต่ตอนนี้เธอจะไม่ไหวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกแล้ว เธอได้ใช้พละกำลังที่เหลืออยู่เฮือกสุดท้ายของเธอได้ดีดตัวเองออกจากมันพร้อมกับใช้เท้าถีบเข้าไปที่หน้าของมันอย่างแรงจนร่างของมันได้เซถลาล้มไปอีกครั้งแต่ร่างของเคที่ ด้วยแรงผลักของตัวเอง มันจึงทำให้ร่างน้อยๆของเธอ ได้ลอยปลิวพ้นขอบหน้าต่างที่ถูกเปิดทิ้งไว้นั้นโดยที่เธอยังไม่ทันตั้งตัว ร่างของเคที่ได้ลอยไปกระแทกกับพื้นด้านล่างอย่างแรง และเธอ ก็สิ้นใจไปในที่สุด พนักงานสะเดรัจฉานคนนั้นเป็นต่างด้าว และหลังจากที่เกิดเรื่องมันก็ได้หนีกลับประเทศของมันไป แต่สุดท้ายมันก็ถูกจับแล้วก็มาติดคุกในไทยจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังไม่ได้ออกมา ณ ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องจัดเลี้ยงนั้นก็ยังถูกปิดปรับปรุงอยู่ มันมีมากมายหลายเหตุการณ์หลายความรู้สึก ในห้องนั้น ถึงแม้ว่าทางโรงแรมจะพยายามเปิดใหม่กี่รอบต่อกี่รอบ ก็ไม่วายที่เหตุการณ์หลอนๆต่างๆมันก็ได้วนเวียนเกิดซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุดหย่อน พัดไม่รู้ว่าทางโรงแรมจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง แต่ที่รู้แน่ๆความเฮี้ยนและความหลอนของเคที่ และทุกๆดวงวิญญาณที่ได้ตายในนั้น ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้น ยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อย จนถึงทุกวันนี้